สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสอนศิลป์จะได้นำเสนอการสร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งมีเนื้อหาเรื่องราวและองค์ประกอบซับซ้อนนะคะ ส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์ทองสุขสวัสดิ์นทีค่ะอาจารย์ทองสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์ทองสุขจะได้เขียนบรรยากาศตามท้องตลาดให้ได้ชมนะคะ โดยใช้ภาพถ่ายภาพนี้เป็นภาพต้นแบบนะคะ หากมองจากภาพถ่ายแล้วนะคะ จะต้องมีการจัดองค์ประกอบใหม่ไหมคะ
ต้องมีครับ เพราะว่าเราต้องการนำเสนอตรงไหนเราต้องเน้นตรงนั้นนะครับแต่ที่เหลือเราก็ปล่อยครับ
ค่ะแล้วจุดที่อาจารย์จะเน้นอยู่ที่ไหนคะ
คือที่คนครับ
ค่ะ อาจารย์ทองสุขร่างภาพด้วยดินสอตามภาพถ่ายต้นแบบโดยไม่ลงรายละเอียดในขั้นตอนนี้เพียงแต่กำหนดสัดส่วนและจัดวางองค์ประกอบภาพลงบนกระดาษโดยจัดให้องค์ประกอบค่อนไปทางขวาเพื่อสร้างความน่าสนใจ
เราก็เน้นส่วนที่เราต้องการเน้นเนี่ยนะฮะเราวางไว้ที่ วางไว้ตรงไม่ใช่ไม่ใช่ตรงกลางนะครับเราต้องวางไว้เยื้องๆส่วนไหนก็แล้วแต่ในภาพนี้ผมจะวางไว้ตรง เยื้องๆมาทางขวามือนะฮะ
สำหรับการลงสีอาจารย์ทองสุขเริ่มลงสีบรรยากาศด้วยสีเหลืองและน้ำเงินแบบเปียกบนแห้ง และใช้สีน้ำตาลระบายพื้นหน้าด้วยวิธีเดียวกัน จากนั้นจึงลงสีร่มขนาดใหญ่ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามตลาดสดด้วยสีส้มโดยไม่เน้นรูปทรงและความชัดเจนเพื่อเป็นการผลักระยะ แล้วจึงลงสีร่มระยะหน้าด้วยสีเขียวและวาดเส้นเติมรายละเอียดก้านร่มพร้อมกับระบายร่มขนาดใหญ่ในระยะหน้าด้วยวิธีเดียวกันแต่ใช้สีเน้นรูปทรงให้เด่นชัดยิ่งขึ้น
ก็คือการผลักระยะของสีคล้ายๆกันนะฮะคือต้องผลักใกล้ไกลเข้มไม่เข้มลักษณะอย่างนี้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นคือเราต้องดูองค์ประกอบของสีองค์โดยรวมของสีว่ามันจะไม่ตัดกันโดยฉุดฉาดเพียงแต่ว่าให้มันกลมกลืนกันสังเกตว่าสีแต่ละครั้งมันจะเหลื่อมเข้าไปอีกสีหนึ่งตลอดเวลามันจะไม่โดด
สำหรับสีโต๊ะที่วางขายของในตลาดอาจารย์ทองสุขใช้วิธีการระบายสีสันที่หลากหลายโดยปล่อยให้สีบางส่วนซึมเข้าหากันเพื่อความกลมกลืนและใช้สีเข้มอย่างสีน้ำตาลและส้มลงสีบริเวณที่เป็นร่มเงาของชายคาร้านขายของในตลาดซึ่งเป็นเงาหรือส่วนที่ไม่ถูกแสงแล้วจึงลงสีหลายๆสีที่โต๊ะวางขายสินค้าทางขวาของภาพก่อนที่จะใช้กระบอกฉีดน้ำพ่นละอองน้ำเพื่อลดความเข้มของสีไม่ให้เด่นชัดกว่าจุดที่ต้องการเน้น
เพื่อให้มันเบลอฮะเพื่อให้มันจะดูไม่แข็ง นะครับลงครั้งแรกมันดูแข็งเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแข็งตรงนี้ตรงนี้มันก็จุดจุดตรงกลางมันก็จะทำให้ไม่เด่นนะฮะ เพียงเพราะสีมันเข้มไงฮะ ถ้าเกิดว่าสีมันเข้มแล้วทำให้มันไม่ใช้พ็อกกี้ไม่ใช้ให้มันเบลอเข้าไปเนี่ยมันจะไปแข่งกับจุดสนใจ
อาจารย์ทองสุขเติมรายละเอียดตัวคนซึ่งเป็นจุดเด่นในภาพโดยลงสีเสื้อผ้า พร้อมทั้งสีผิวด้วยสีน้ำตาลให้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงและใช้สีเข้มในน้ำหนักอ่อนแตะเติมรายละเอียดในส่วนต่างๆและพื้นในระยะหน้าภาพ ก่อนที่จะเติมเส้นเสาของร่มไล่จากระยะหลังมาถึงระยะหน้าเป็นขั้นตอนสุดท้าย อาจารย์ทองสุขบอกว่าการเขียนงานชิ้นนี้จะให้จุดเด่นอยู่ที่ตัวคนนะคะแต่เวลาเขียนออกมาจริงๆแล้วเนี่ยเรากลับมองไม่เห็นถึงรายละเอียดของคนด้วยซ้ำนะคะการที่จะสร้างคนให้เป็นจุดเด่นแต่ไม่แสดงรายละเอียดเนี่ยเราจะต้องทำยังไงคะ
จริงๆแล้วสีน้ำเนี่ย การเขียนคนเนี่ย ที่จะให้มีการเคลื่อนไหวมีชีวิตชีวาเนี่ย เราต้องเน้นเรื่องพู่กันเรื่องทีแปรงเป็นหลักนะครับ ว่าทำยังไงถ้าเกิดเราลงทีแปรงทุกรายละเอียดคนออกมาจะแข็งจะไม่มีชีวิตชีวา เราต้องถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะฮะลักษณะ dry on dry หรือแห้งบนแห้งนะครับจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหว นะครับ
คือเราจะต้องมีทั้งเน้นบ้างปล่อยบ้างนะคะเพื่อที่จะให้งานมีการเคลื่อนไหวนะคะวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ทองสุขมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ